ก็อย่าเล่นนะไม่เปรี้ยว
เฮ้ย Dino Survival
แบบเก่าเอาไว้อะ
ไม่รู้ว่ะ2024วันที่22วันที่ 22เดือน2
เฮ้ย
2024กูเข้าเลย
ที่มันกูเป็นไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย มันเหมือนแบบไดโนเสาร์มาก่อนเนาะไอ้เหี้ยเฮ้ย PVP เอ็ม
เฮ้ย
พูดคำว่า PVP ใช่ไหม
14,900 Robux ได้อะไรเนี่ย ได้สไปโนโซลัสกับ อะไรซอลัสอะไรสักอย่างชื่ออะไรก็ไม่รู้ กด play เลย
โอ้โหเหี้ยเลยเมนูที่อะไรเต็มไปหมดเนี่ย
ไปมาแล้ว
เฮ้ยไอ้แต่งตัวเหี้ย
เทีย unlock เฮ้ยมี unlock ไดโนเสาร์ด้วยนะมีอะไรน่าสงสัยมีอะไรไทแรโนโซรัสเร็กซ์
เดี๋ยวนะ ตัวเมียตัวผู้ต่างยังไงวะแอม เหมือนกันเลยเหี้ย
สีต่างกันกูอยากเล่นตัวเมีย
เชี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อมีกิน
มึง ดูม้าดิเอ็มม้าผมสลวย
มีเป็น omni อะไร omnivore คืออะไรกินได้ทั้งพืชทั้ง
แอมเปิดตีมแอมเปิดตีม
เนื้อเหรอได้ ไดโนนิไซส์ โอ้ตัวน้อยมากเลย ตัวนิดเดียว ต่อไป อะไรเนี่ยซาโล พากานิกส์
สลูปไอ้เหี้ยหลังคา
เยอะรู้ไปสัตว์ ไม่มี raptor แต่ตัวนี้เหมือน raptor มากเลย ตัวอะไรอ่ะไม่
ไม่ต้องสามบ้านไม่เอ็มเปิดแมปอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้กระโดดกัดแม่งเลย ตาย
กูจะสำรวจด้วยตัวของกูเอง
ยังมี quest
กูข้าม tutorial เลย
อ้าวเพื่อนกูโดนเหยียบตายไปแล้ว
<laughs> เกิดใหม่เลยเหรอ
เฮ
แมปมันอันเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยเจอซากไอ้ผู้กูเจอซาก ซากเจอกันหรือเปล่า
อยากกูอยาก
ทั้ง
ไม่ใช่
กิน
โลกนี่มี
ไม่ใช่
สิ่งมีชีวิตกินเนื้อแป๊บนึง
วิใครตายใครตายใครตายไม่รู้แอบกินซ้ายบนน่ะแดกเนื้อ
เอ็มกูเริ่มหิวแล้ว <laughs> กูเริ่มหิวแล้วอ่ะจิ๋ผาละ
ระวังนะยืนใกล้ๆตัวใหญ่ๆตายนะกูเลย
แอมมึงดูตัวนี้ดูข้างหน้ากูดิแอม
กูโดนแล้วนะ กูโดนมาแล้วนะไอ้เฮ้ยไอ้ผู้ตัวเหี้ยนี่
วิ่งไปเหยียบเลยเมื่อกี้เลย
ตัวนี้เหรอ
เลยที่กูโดนเหยียบตาย
ใช่เหรอมัน
หางมันอย่างเงี้ยหางมันอย่างนี้แหละ
แดก แดกแล้วแดกแม่ง
อันนี้หัว เป็นกัดงำ 38 damage ไอ้เหี้ย
ไปกัด <laughs> กัดตา
สักพัก
ไอ้เหี้ยตัวแม่งเหมือนมีจะเลือดเป็นหมื่นแล้วไง
โดนเหยียบ ทิ
มีเลือดเป็นหมื่นเลย
W นะเพื่อน W ไป
W ใช่ไหมอ่า
เฮ้ยน้ำเจอแม่น้ำ
เฮ้ยโชคดีจังวะ
แชร์จอด้วย
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
อุ้ยเหมือนมันต้องนอนเลยว่ะเพื่อนมันมีตัวแซดมึงเห็นปะ
แดกกูแดก
แซด
แอมแอม
แอม
มันจะไม่ใช่ว่ะอาม
แอมมึง แอมมึงดูตีมกูดิ
ตัวเฮียอะไรเนี่ยนั่น
กู จิงโจ้
ไหนวะ
อะไรวะ
จริงเจ้า
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์มีฮอปเหรอ
อุ้ยกูโตอ่ะแอม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่ากูว่ายน้ำอยู่ดีๆกูโตเฉยเลย
กู เลือก ไอ้เหี้ยนั่นไม่น้ำจะโตเฉยเลย
ไอ้อามึงเหมือนกบเลยอะโตเลยแล้ว
<laughs> กูไม่รู้อยู่ดีมันก็โตอะ
กูเจอภูเขาแล้วแต่มันมีรูให้ไปอีกแบบหนึ่งเอ้า โอ้ยใหญ่แล้วมองไม่เห็นอะไรเลยมุมกล้อง
กูจะแดกน้ำยังไงวะ
ตัวใหญ่แล้วไอ้ภู
เนี่ย
กูโดนตัวเลยไม่รู้กัดเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยไอ้ภูอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ย กูนั่นตัวเหี้ยอะไรมันตัวสูงจังวะ
อ้าวนี่เปล่านี่เปล่าหันหลังสิหันหลัง
แดก
อ้าว
<laughs> กูหันแล้วนะไม่เห็นมีใคร
ลงมาใหม่ เนี่ยไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใช่ใช่ไม่รู้กูแดก <laughs> กูแดกกูแดก
เหี้ยแดกด้วยแดกด้วยกินได้กินได้กินได้มีข้าวกิวอะข้าวกิว
กูแดกหมดไหม
แม่เย็ด
แอม
ไอ้น้ำลิฟต์เฮ้ยโห
กูเห็นไอตัวหน้าแล้วมั้ง <laughs> เรามาเป็น
โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาละ ได้เวลา
ทำอะไรอะ
ไอ้เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเราต้องย่อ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 
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ๊ย stealth เหรอ
สเตลสเตลสเตล
กูทำไมตัวใหญ่
งำงำงำอุ้ย
ในแง้ม เฮ้ยแม่งลุกเลย เนี่ยเอาหนึ่ง
อุ้ย 258กัดตรงนี้กัดตรงนี้
หนึ่งแอมกูหนึ่ง แอมแต่กูกะกลัวขามันวะ
งำงำโอ้ยวิ่ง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 ครับเดี๋ยวมันกัดเดี๋ยวมัน
แงม แงม แงม
เดี๋ยวระวังมันกระทืบนะเพื่อน
เออเออ กูโดนเหยียบ กูตาย
เกือบตาย
เกม
กูเกือบต
อุ้ย
เกมนี้อะไรเนี่ย
าย
ตรงนี้มันมืดจังวะกดตัวไอเอาประมาณนี้แล้วกันนะเฮ้ยไอ้ภู
เฮ้ย อย่าบอกนะนี่คือแอมอ่ะ
ไอ้ภูมันกัดกู
กูเองเพื่อน กูไม่ได้กัดมึงกูไม่ได้กัดมึง
เอามึงเหรอไอ้สัตว์แม่ แต่เลือดกูลดอะไอ้เหี้ย
มันน่าจะแบบ กูน่าจะตัวใหญ่แล้วกู แล้วกูก็เดินเหยียบมึงอะ
ไอ้เหี้ยมาเหยียบตัว
เหยียบได้ด้วย
ไหนเหยียบ
ไหนเหยียบดิ นี่ไงเหยียบอ่ะ
อุ้ยจะตายไอ้เหี้ย
ไหนเหยียบเหยียบเหยียบกูดิเหยียบกูดิเหยียบกูดิ
อาจจะทีเดียวแล้วสลายไปเลยก็ได้นะ
นี่เหยียบเลย
อุ้ยโอ้ย
เหยียบเลยเผ่าพันธุ์ใหญ่น้อง
ไดโนเสาร์คุยกันอย่างนี้อะ
I'm a go off my world แล้วทำไมมันอะไร
เฮ้ยแอม
ไม่
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไฟฉาย
เปิดไฟฉายกูเปิดไฟฉายกู
ฮะ
มีไฟฉาย
ไดโนเสาร์มีไฟฉายวิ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 ตัวอะไรปลาอะไรนี่
2 นาที
10 นาทีกูเหลือ10 นาทีกูจะกลายเป็นอดัลแล้ว
เขาสู้อย่างนี้ไดโนเสาร์ในยุคนั้นเขากระโดด เขาพี่ฮอปพี่ฮอปสู้ พี่ฮอปเงาไป
การต่อสู้แบบไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย
Movement movement เนี่ย movement movement การต่อสู้แบบ movement นี่
ทำยังไงให้กูกัดโดนขามันแล้วมันไม่เหยียบกระทืบกูวะ อุ้ยมันเร็วเอ๊ะมันเร็วมากเลยนะเว้ย แงม
ตอดนะเว้ยกูตอด
เออกูตาย
ไอ้ภูมึงเพิ่งโต เฮ้ย
กูตายไอ้
ศพใครนี่
รักหักเหลี่ยมโหดไอ้เหี้ย
ต้องเชิญตีใหม่ด้วยเออเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดข้างหน้าใครหยุดหยุดหยุด
ศพใคร ตัวเล็กจิ๋วหลิวยังเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูกลับมาแล้ว
ตัวมึงตัวนิดเดียวเองเงี้ยเดี๋ยวกูเชิญก่อน นี่ทางนี้ดิ
กูเจอซาก
สร้างมึงตัวสร้างมึงสร้างนี้สร้างมึงสร้างนี้นี่
แอม อ่ะแล้วนี่ใครอ่ะไอ้ที่นี่ใครอ่ะไอ้ที่นี่ใครอ่ะ
อาจจะมึงในอีกชาติที่แล้วในชาติที่แล้ว
<laughs>
เออว่ะกูเอาใช่ไอ้ต้นไม้ต้นนี้กูจำได้เอ็มไอ้ตรงนี้เลยใช่ใช่ใช่
ชาติที่แล้วในชาติที่แล้วเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ไอ้ ชาติจะเออใช่ของชาติที่แล้วเนี่ยว่ะที่มันนอนตรงเนี้ยแล้วมันลุกมันคือโดนเหยียบตายกูจำได้ละ
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
ชีวิตนี้กูไม่มีอะไรกูก็วิ่งอยู่ตรงซากกูกับแม่น้ำเนี่ยแค่นี้แหละ
กูว่ามันไม่น่าใช่1 นาทีเอ้ยโอ้
อุ้ย
ตัวใหญ่มากตัวอย่างใหญ่
ตัวใหญ่
มาให้กูเหยียบสักทีดิ
<laughs> น่าจะทีเดียวตายไปเลยอะ
ไอ้เหี้ยร่างสลายดีอย่างนั้นอะ
มันจะทีเดียวหายไปเลย
แอมมึงแดกเปลืองมากเลยไอ้
มันมีตัวเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ย
อะไรเนี่ย
เฮียกูแดกโคตรเปลืองเลย
ไอ้เหี้ยกูแดกได้ทั้งชีวิตเลยนะเว้ยที่มึงกินน่ะไอ้เหี้ยกูเติบใหญ่แอมมึงให้กูได้เติบใหญ่เอาหายไปแล้วไอ้
เฮ้ย ไอ้บู ไอ้เหี้ยยัง
แดกโคตรเปลือง
ไม่ถึงครึ่งเลย
<laughs> ให้กูเหลือให้กูมั่ง
ไอ้บูกูต้องกินกูต้องกินกูจะตาย
ไอ้ โอ้โหแม่งแดกทีเป็นรถเป็นข้อเลย
ดอกฟ้าด้วยวะ
เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย มีคนนอนมีคนนอน งำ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  ไหน
มึงแดกใครไอ้เหี้ย
งำนี่ตะปบเลย ไหนอ่ะ ไหน
แปลงร่างเลยตัวใหญ่
แม่งจงกลมกับกู มึงจะสู้กับคนที่มีฮอปเอเปกเหรอไอ้สัตว์ นี่
<laughs> ไดโนเสาร์มีฮอปสู้กันเลยอะ
มีฮอปเลย
มีฮอปสู้กันไหนวะมันอยู่ไหนวะ เอาเฮ้ยกูเติบใหญ่อะกูเติบใหญ่
วิมันขวิดทีกู 300นี่แดกเลยผู้แดกมัน
เฮ้ยมันหมุน แดก
บีฮอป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 
<laughs> ล่าเป็นเผ่าพันธุ์ไอ้เหี้ย มึงกูจะตายกูโดนมันขวิดโคตรแรง
stamina หมด มึงมาติดหินอะไรตอน stamina กูหมดอ่ะ นี่อะไรมึงเดินเข้ามากัดกูดิ มึงกัดกูมึงกัดกูกัดกูไม่เข้าเหรอ265เหี้ย กัด
อ๋อตัวใหญ่มันได้เลือดเยอะแต่ตัวเล็กมันได้วิ่งเยอะเว้ย
กัด ตะปบตะปบ กัดกัด กัดกัดตะปบ กัด
เลือดยิ่งเพิ่ม stamina ยิ่งลดอะไรเงี้ย
กัด ตะปบ กัด
ตัวใหญ่มันก็กินแรงเยอะอ่ะ
ไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันเรียกพวกไอ้เหี้ยไอ้พวก
มันวิ่งมาหากูดิ
ตัวน้อยเหรอเหยียบแม่งเลย ไปไหนไปไหน
<laughs>
ตัวใหญ่ตายยังอ๋อเราตายแล้วนี่หว่าแดกเลย แดกต่อหน้าตัวน้อยด้วย โหดร้าย โลกใบนี้เป็นโหดร้ายไอ้น้องจงโตมาอย่างภาคภูมิเถอะ
<laughs> หินเลย
นี่หรือเปล่าวิธีอาบน้ำ
กูไม่สามารถนอนได้กูไม่สามารถกัดได้กูไม่สามารถคำรามได้กูไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้เลย
ไม่มึงป่วยหรือเปล่าไอ้ภู
นี่กัดเลย ไอ้หูมึง
ไอ้ภูป่วยแน่เลย
กู มะเร็งขั้นสุดท้ายทุกอย่างลดหมดเลยศูนย์ศูนย์กูศูนย์ทุกอย่าง
มันเล็กเครื่องสุดท้าย
มะเร็งระยะสุดท้าย
what the fuck
มึง
ไอ้หู
ดูดิไอ้เหี้ยปลาไม่งลอยเต็มแม่น้ำ
<laughs> เดี๋ยวโอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอ้วก
อ้วกเลยแต่ใกล้จะตายแล้ว <laughs> มะเร็งแดกไอ้เหี้ย
<laughs> ใกล้ ใกล้ตาย <laughs> ก็ใกล้
ใคร เฮ้ยแดกกูมันกัดกูมันกัดกูเหรอสัตว์มึงพลาดละ
ไม่ใช่กูบอกว่า
มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้ว
กูช่วยไม่ได้แอม
มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วไอ้น้องมึงพลาด แล้ว
Fuck this is
เพราะมึงบีฮอปไม่เป็นใช่ไหมล่ะ เอาติดต้นไม้ติดต้นไม้เหรอ ติดต้นไม้เหรอ กูนั่งพักของกูดีๆมาแดกกู ไอตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย นั่งอยู่ดีๆมาแดกกู กลายเป็นกูวิ่งไล่แดกมึงคืออะไร400เอาดิ ไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ห้าวเหรอ กินใครห้าว ไปเรื่อยเลยเฮีย นี่500ตายเลย
แล้วคนมันจะตัวเล็กกว่าต้นไม้แล้วทำไมตอนเทียบในหน้าเมนูนั้นคนแม่งตัวใหญ่กว่าไดโนเสาร์อะว่าสเกลแม่งแปลกๆว่ะ
<laughs> สเกลมั่ว
ไอ้สเกลมั่วไอ้เหี้ย
ใหญ่แล้ว กูกำลังจะกลายเป็นชายชาตรีตัวแท้จริง
เฮ้ย
หนึ่งไทย
จะกัดกูเหรอ แน่ใจแล้วนะ แน่ใจแล้วนะไอสัตว์แน่ใจแล้วนะไอสัตว์
อ้าวอันนี้เพื่อนกูเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวกูนึกว่าใครไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนกันเหรอ โถ่เอ
อ้าว
เฮ้
้ย
ไม่มี
ย
โอ้ยแดกกันเอง
เนี่ยกัดกันเอง กัดกันเองเนี่ย
มันคือโหมด sandbox ยังไงล่ะ
เฮ้ย ใครมานอนตรงกูนี่
แอมอย่าไปทูเยนันกูพูดเลยไม่งับทีกูทีเดียวกูเทาเลยเพื่อน
คุยเลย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 ติด F4
<laughs>